สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการ เพาะผักสลัด ก็คือผัก mini cos นะครับ นี่ไง ตอนนี้ก็กำลังมีโรคระบาดนะครับ Covid-19 Covid-19 นะครับ ในอีก 4-5 เดือนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องมีผักไว้กินก่อน อันดับแรกนะ มา ครับ ตอนนี้เรามี ถาดเพาะนะครับ ที่เราเพาะกันมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ใช้ พีทมอสนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ครับ โอเค วันนี้ละ เรามาแกะ มันก็เย็นครับ ยังมีความชื้นนิดนึง ครับ ผักสลัดนี่ครับ อันนี้เลย ครับ ขั้นตอนต่อไปที่สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ คือตัวสเปรย์น้ำเปล่า ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปให้มันมีความชื้น พอประมาณ พอประมาณคือให้ชุ่มก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเพาะปลูกในหน้าร้อน จำเป็นต้องให้มันชุ่มก่อน เรื่อยๆเลย แบบนี้เลย โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรา จะใช้เมล็ดนะครับ เมล็ดเนี่ยครับ แล้วก็ หยิบมาใส่เลย หลุมละ2เมล็ดครับ ก็หยอดไปก่อนนะครับ หยอดไปครับ หลุมละ2เมล็ด บางอันนะมี3เมล็ดด้วยใช่ปะ ไม่เป็นไร โอเค พอเราหยอดเสร็จนะครับ แล้วพอมันงอกเราจะเลือกแค่1เมล็ดนะครับ 1ต้นเท่านั้นนะครับ ที่มันแข็งแรง ที่เราคิดว่า รากมันเดินดี หรือมันแข็งแรงนะครับ ถ้ามือเราไม่เปียกมันจะหยอดง่ายครับเพื่อนๆ แต่ถ้ามือเราเปียกมันจะติดมือเราไง สำหรับใครที่กักตัวอยู่บ้านนะครับ ก็ลองสั่งเมล็ดพันธุ์ออนไลน์นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็คิดว่าน่าจะเพลินอยู่นะ วิธีการกลบง่ายๆ เอาไม้มาเนี่ยนะ ก็กลบไปไม่ต้องลึก ไม่ต้องลึกเลย แมวบังปะเนี่ย นี่กลบไปเลย ไม่ต้องลึกนะครับ กลบไป ดูนะครับว่ากี่วันเขาจะงอกให้เรา อยู่นี้นิ่งๆ งอกนะลูกนะ งอกนะเยอะๆนะลูกนะ ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะงอกให้เราจริงๆนะ เพราะว่าเราทำด้วยความรัก อันนี้ก็ได้กลบหลุมเสร็จแล้ว นี่ครับ เราก็ต้องเอาไปไว้ที่ อาจจะกึ่งทึบแดดนิดนึงนะครับ จะทำให้เมล็ดเนี่ยผ่านการฟักแล้วก็ผ่านฟักตัวครับ แล้วก็ให้มันกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะครับผม เรามาติดตามกันวันที่มันงอกกันครับว่าเดี๋ยวผมจะนับให้นะครับว่าทั้งหมดมันจะงอกใช้เวลางอกกี่วันนะครับ โอเค บ๊ายบาย